ออโต้วัน ฉลองเปิดสาขาใหม่ เดินหน้าขยายธุรกิจศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สู่เป้าหมาย 60 สาขาทั่วประเทศ ภายใต้คอนเซปต์ ออโต้วันดูแลทุกคัน ใส่ใจทุกคน การเปิดตัวสาขาเซ็นทรัลขอนแก่นในครั้งนี้ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของบริษัท ในการวางรากฐานเครือข่ายบริการในระดับภูมิภาค และเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมาย ในการขยายสาขาให้มากกว่า 60 แห่งทั่วประเทศ เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดรถยนต์ และความต้องการบริการที่มีคุณภาพในระดับภูมิภาคอย่างทั่วถึง ออโต้วัน สาขาเซ็นทรัลขอนแก่น ได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป ณ ชั้น G โซนหน้าลานจอดรถห้างเซ็นทรัลขอนแก่น พร้อมรับสิทธิประโยชน์จากเดอะวันและโปรโมชั่นเปิดสาขาพิเศษมากมาย บริษัท ซีอาร์ซี ไทวัสดุ จำกัด ออโต้วัน ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ในเครือเซ็นทรัลรีเทล เดินหน้าตามแผนกลยุทธ์การขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง ประกาศเปิดให้บริการออโต้วันสาขาเซ็นทรัลขอนแก่น อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยถือเป็นสาขาที่ 44 และเป็นสาขาแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอกย้ำผู้นำศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ในเครือเซ็นทรัลรีเทล ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจสู่ภูมิภาค เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าทั่วประเทศ ออโต้วันมุ่งมั่นพัฒนาศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ที่ได้มาตรฐานระดับประเทศ พร้อมด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ อุปกรณ์ทันสมัย และบริการครอบคลุมทุกความต้องการของผู้ใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นบริการตรวจเช็คสภาพรถ เปลี่ยนยาง น้ำมันเครื่อง ระบบช่วงล่าง เบรก แบตเตอรี่ ตลอดจนการให้บริการรถยนต์ไฟฟ้า EV ภายใต้แนวคิด ออโต้วันดูแลทุกคัน ใส่ใจทุกคน สร้างความมั่นใจและความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าทั่วประเทศ